ครับ สวัสดีครับเข้ามาใกล้ๆนะครับ ไม่ได้ยินเสียงผมครับ ก็ วันนี้นะฮะ โหยหาอยากกางเต็นท์นะฮะก็เลยสร้างบรรยากาศเหมือนกับเราไปอยู่ที่ เขาใหญ่นะฮะ ก็วันนั้นไปแล้วติดใจฮะวันนี้ก็เลยสร้างบรรยากาศเองฮะ ก็พอดีอากาศดีด้วยวันนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวจะมา พอดีลูกสาวเขาทำชานมเย็นฮะ ใช่ไหมก็เดี๋ยวจะมาชิมกันนะฮะ ครับ โอ้ยโอ้ย เหมือนอยู่บรรยากาศเลยฮะ นี่ฮะ นี่ลูกสาวเขาทำมาให้นะฮะ เขาเรียกชาอะไร ชาซีลอนอ๋อชาซีลอนฮะ นี่มาจากภาคใต้นะฮะ เหมือนที่เขาทำชาชักนะฮะ ก็เดี๋ยวจะชิมกันนะฮะ แม่บ้านมาชิมหนึ่งแก้วนะฮะ เดี๋ยวมาชิมคนละแก้วกัน
ขอบ
ชนแก้วปิ้ง ชิมดู อร่อยมากๆเยี่ยม พอดีอุ่นไปหน่อยถ้าร้อนกว่านี้นะสุดยอดเลยนะฮะ
อร่อยเกิน
อร่อยมากฮะ barebones ใช่ไหม นี่ barebones ฮะ เป็น1 จุด 2 จุด 3 จุด ใช้ USB ฮะ ไฟนี่สวยมากนะ barebones อร่อยมากฮะชา
เลยค่ะ เชิญมาเดิมกันค่ะ
มาดื่มด้วยกันฮะ สุดยอด เดี๋ยวขอ มาชมกันเต็นท์ฮะเข้ามาชมเต็นท์กัน ข้างในมีอันนี้ด้วยนะ นี่ เหมือนเสื่อนะฮะแต่มันมีอีกชั้นหนึ่งอะข้างล่างเป็นฟองน้ำฮะ โอ้นอนสบายเลยฮะเคยไปนอนที่เขาใหญ่โอ้โห สบายมากเลย แต่เพียงแต่ว่าเขาใหญ่มันเย็นฮะอากาศมันเย็นคือตัวเราเนี่ยบางทีอะ ไปโดนข้างๆเต็นท์อะไรนี่นะโอ้โหเย็นมากเลยนะฮะคือสะดุ้งตื่นเลยอ่ะ ก็คือเวลานี้คิดถึงบรรยากาศวันนั้นฮะ ก็เลย วันนี้เอา มา sample ก็ก่อนฮะ เดี๋ยวไม่มีเวลานะฮะ อากาศเย็นๆ อีก2 วันเนี่ยจะเย็นละอาทิตย์หน้าถ้าเย็นเดี๋ยวจะไปกางที่ แก่งลานลัด ไม่ต้องไปถึงเขาใหญ่ฮะ มันเป็นบริเวณเขาใหญ่เหมือนกัน แต่มันคนละฝั่งกันนะฮะ ไม่ต้องไปถึงปากช่อง อยู่ฝั่งนครนายกฝั่งนี้ฮะ แต่อากาศเย็นเหมือนกันฮะ แต่มันมี เดี๋ยวไว้เจอกันนะฮะครั้งหน้า ครับ ก็วันนี้เอากันแค่นี้ก่อนนะฮะ พอดีเดี๋ยวพอเราสร้างบรรยากาศเสร็จเดี๋ยวได้เก็บทิ้งฮะ <laughs> เอาให้เหมือนแค่นั้นพอฮะ ไม่ต้องอะไรมาก ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ ก็ช่วยกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย